สวัสดีครับม๊อพมหัศจรรย์มาทักทายกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีรีวิวมาให้ชมอีกหนึ่งรีวิวนะครับ อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือเป็นกล่องหมายเลขหนึ่งของไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์ไทยนะครับผมแล้วเราก็มาแพ็คเป็นกล่องสำเร็จรูปให้กับลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สั่งม๊อพทุกไซส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 16 นิ้ว 24 นิ้ว 39 นิ้วนะครับ เราก็จะส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ รวดเร็วฉับไวตรงเวลานะครับผม แต่ถ้าเป็นงานบริการเนี่ยเราก็จะเน้นจัดส่งไปที่ J&T นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะส่งไปที่ไหนนะครับผม วันนี้จะส่ง J&T นะครับอันนี้เป็นลูกค้าประจำนะครับแบบ Delivery นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็เปิดให้ใช้บริการแบบ ม๊อพOnline แล้วก็จัดส่งออนไลน์ให้ผ่าน J&T นะครับ ก็ขอขอบพระคุณที่ใช้บริการนะครับสำหรับลูกค้าอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองที่เห็นคลิปนี้นะครับ ที่เคยใช้บริการ Delivery ของม๊อพมหัศจรรย์หรือม๊อพถูแห้งเนี่ยก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ยินดีให้บริการกันต่อเนื่องนะครับ 365 วันนะครับ และสำหรับลูกค้าอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองที่เห็นคลิปนี้นะครับ ถ้ามีปัญหานะครับ บ้านอยู่ติดถนนนะครับ พื้นที่มาก ฝุ่นเยอะนะครับ ถูน้ำแล้วพอแห้งแล้วพื้นเป็นคราบสีขาวๆบนพื้นนะครับ ทักมาสอบถามกันครับ ว่าม๊อพมหัศจรรย์แบบถูแห้งเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้จริงไหม เพราะว่าเรามีรีวิว ให้ชมกันเยอะมากนะครับ ผมใน YouTube นะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าประจำนะครับ อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ สวัสดีครับ